คิดดูให้ดี
อันนี้เป็นบรรยากาศมาทานบนโต๊ะอาหารบ้างนะ จากที่ฝึกทานแบบนั่งพื้นแล้วก็ต้องทานบนโต๊ะอาหารบ้าง อ่านะทุกคนหลังตรงดีๆนะ
ควรยึดถือการประหยัดระมัดระวัง
What's menu today?
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง
Fried noodles with
อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าพ่อแม่เหนื่อยยากลำบากหนักหนาสงสารบรรดาผู้มีพระคุณ
egg. อืมใครไม่สวดระวังติดคอเนอะ
ลูกทำดีเป็นสีแก่พ่อแม่ ลูกทำแย่พ่อแม่ผิดหวัง ลูกทำชั่วพ่อลูกเกลียดชัง ลูกควรตั้งทำแก่ดีศรีสกุลขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณที่กรุณาเมตตาเอาอาหารมาให้ พวกเราไม่มีอะไร มีแต่ตั้งใจทำความดีตอบแทน ขอบคุณพระพุทธขอบคุณพระธรรมขอบคุณพระสงฆ์ขอบคุณบิดามารดาขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวขอบคุณชาวนาขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
อ่า อ่า
สาธุสาธุสาธุข้อหนึ่งข้าพเจ้าจะไม่กินเงินมาแล้ว